พ่อ
แม่นหยัง
ตำแตงแตงให้กินแน่
จังสันฝันก็ทอดท้องปลาจีนแดดเดียวให้พ่อน้ำได้ท่านน่ะ
ได้ทอดใบมะกรูดนำบ่
ทอดแล้วเนาะ
โอ้ย ยาก
บ่มีหยังยากดอกมาลุยกันเลย มาทอดท้องปลาจีนกันก่อนเฮา
ทอด
เอา
ไม่ยัง
มึงทอดหยังมื้อเช้าเนี่ย
ทอดไก่
ทอดมึงคือบ่ไปล้างก่อน
อุ้ยใส่ไปโลดมันคือคนบ่อาบน้ำพะนะใส่ได้อยู่ หยิบนะ
เอา ถ้าพี่บ่อาบ ตะหลิวบ่อาบน้ำ
ฮันนี่ มันก็คือคนบ่อาบน้ำแล้ว
เนาะคือไผวะ
จัก
เนาะ
ฮันนี่ บ่เป็นฟันเลยห้ามเบิ่ง แน่อย่าเบิ่ง
เบิ่งยังไงบ้าบ่นากูไปทางพุ่น
บ่น่าไปทางพุ่นบ่
นากูไปทางพุ่น
เสื้อ
บ่ได้แนมเด้คนบ่อาบน้ำ
เสื้อ
ปิ้นเรื่อยๆปิ้นเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไหม้ไฟแห้ง นี่พ่อกดท้ายแล้ว
กดท้ายแล้ว
พ่อกดท้ายแล้ว
ไปพุ่นนะนั่งพุ่นไป นั่งพุ่นมา ทอดเองทอดเอง
โอเคพ่อคัดแล้ว
ทอด อ่ะแม่มา เมื่อยแล้ววะฟันไหน พากิน ขัดยัง
คัดใส่กระชอนแบบนี้ให้เสด็จน้ำมันเอาไปวางไว้
อันนี้เหรอ
ให้มันเสด็จน้ำมันก่อน นั่นละวางไว้หันละ
พี่วางไว้บ่พี่เอาบ่มาวันนี้
ทอดใบมะกรูด เอาใบมะกรูดมากลับมาเลย เอา
กลับมาเลย พริกเดะแล้วก็ทอด
เดี๋ยวพริกทอดทีหลัง
ไปทีหลัง
มึงจะไปทางไหนเดี๋ยวตกลงกันก่อนมึงจะตามกัน
คนละทาง
ไปทางไหน
ไปทางนี้
เนี่ยนะ
นี่
เอาโอเค เอาพริกมา มึงจีเล่นให้ยัง
เอาบ่ มันมาฟงสิ
บ่ พริกมันก็จะดำอยู่แล้วใส่น้ำมันเก่าน้ำก็ดำไปอีก เอาบัดนี้เฮาไปลุยตำบักแตงกันต่อเลยไป เอาแล้วหน้าตามันจะมาเป็นจังซี่ เดี๋ยวรสชาติเฮาค่อยว่ากันทีหลัง เฮาเอาหน้าตาไปก่อน
ยังว่ามันแตงเนาะ
ยังว่ามันแตง มาดูภาพร่วมกันครับผมมาดูกัน นี่ตำแตง อันนี้ท้องปลาจีน ท้องปลาจีนทอดใบมะกรูดพริกมาซิม
มันนะ มันขนาด หมูขับเขานี่พอดีเลยเนี่ย
พอดีเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ <laughs> มื้อหน้าเจอเมนูหยังเจอกันลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้า